ฮัลโหล ฮัลโหล ได้ยินเปล่า โอเคครับ สวัสดีครับผม วันนี้เราก็ จะมาสอนเล่นในผู้เล่นใหม่ครับผม นี่ครับ อันนี้คือผู้เล่นใหม่ครับผม แต่ ผมเล่นมานานสักนิดนึงแล้ว ผมเลยได้ตัวพวกนี้มาหน่อย ผมเล่นเล่นหยุดๆอ่ะ อ่า ความรู้เบื้องต้นนะครับผม คุณต้องเข้า stage หลัก เพราะตอนนี้มันยังมีอีเวนต์ครับสำหรับใครอยากเล่นมากตอนนี้ เขาแจกตั๋วครับ ตั๋วเอาไว้ทำไม ตั๋วเอาไว้สุ่มตัวครับ หาตัวเทพๆครับ หรือคุณจะเก็บไว้รอ collabo collabo คือ collab อะครับ ถ้าผมพูดเร็วก็ขออภัยด้วย นี่ครับ มีตั๋ว ตั๋วแจก แล้วส่วนกบเอาไว้อัพตัวให้ max ครับ ถ้าถ้า max มันจะเก่งขึ้นมากเลยครับผม นี่ครับ สมบัติก็ทำให้เราเก่งได้นะครับผม นี่ ลดเวลาผลิตแร่ ranger ครับผมดู เบื้องต้นของ stage หลักมีเท่านี้แหละครับ เล่นทั้งหนึ่งหนึ่งถึงสี่ร้อยสี่สิบสี่ คุณจะได้รางวัลมากมาย อย่างที่สองที่ถ้าคุณเวลสิบ อย่างที่สองจะเปิดคือด่านนี้ครับผม นี่ครับ ตอนนี้มีอีเวนต์เจ็ดจุดห้าปีแจกขนนกและแจกเหรียญนะครับผม นี่ดาวเคราะห์แร่ครับ ภูเขาไฟแดงฉาน คือดาวเคราะห์แร่เอาไว้อัพของหรืออัพตัวให้เป็น ranger ที่โหดขึ้นครับ ส่วนด่านพวกนี้เก็บตังค์อัพเลเวลไปครับ อ๋อ หรือบอกไป ส่วน stage หลัก ส่วน stage หลัก มีกบแดง สิบสองตัว นี่ครับ กบแดง กบแดง นี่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 สีแดงๆนี่ครับ นี่นี่นี่กบแดง ส่วนตั๋วได้ห้าสิบห้าใบนี่ครับ สีฟ้าๆนี่ ห้าสิบห้าใบครับ ส่วนกบสี กบ เอ่อ กบดำนะครับผมได้ ได้ประมาณสิบตัวนะครับผม หาอีกสิบห้าตัวคุณจะ max ได้ บอลลูนไม่สามารถเล่นได้นะครับผม มันจบแล้ว อย่างที่สองคือ พี วี พี ครับ พี วี พี เอาไว้ เออ ช่างมันเถอะ พี วี พี เอาไว้ เออ แข่งขันนะครับ พี วี พี กับคนทั่วโลกนะครับผม และการขึ้นแต่ละ rank เราจะได้ ruby ครับ แต่ แต่ละ rank เราได้ ruby นะครับ แต่แล้วก็เวลาจบลีกก็ได้ ruby ตามนี้ครับผม มันจะน้อยกว่ากันครึ่ง สิบนะครับผม มาน้อยกว่ากันทีละสิบทีละสิบนะครับ สิบยี่สิบอะครับ ประมาณนี้ ถ้าจบลีกก็ได้น้อย ถ้าจบลีกเงินเงินสามก็จะได้ สามสิบ แต่ถ้าขึ้นเงินสามได้สี่สิบนะครับ แต่ถ้าคุณเคยขึ้นเงินสามแล้วมันจะไม่สามารถได้รูบี้อีกนะครับ จุดแลกเปลี่ยน จุดแลกเปลี่ยนคือ ที่แลกเปลี่ยนของมากมาย แล้วส่วนเงินอันนี้ครับผม หาได้ที่กิลนี่ครับ เอาไปซื้อกบได้ หาได้ที่กิลกับ พี วี พี ครับผม กิลบอลกับกิลเลดแล้วก็ พี วี พี ครับ จุติ จุติเอาไว้ จุติเอาไว้อัพเก็บตัวพวกนี้ครับผม นี่ครับ เก็บไว้ ถ้าคุณ สะสมตามที่เขากำหนดแล้ว คุณสามารถอัพตัวเป็นสีนี่ได้ครับผม นี่ครับ ทีแรกมันเป็นร่างนี้นะครับผม คุณก็สามารถอัพเป็นร่างนี้ได้ นี่แสงมืดนะ ไม่ต้อง แสงมืด ปกติทำปกติได้ครับ ส่วนใครที่ว่าอันนี้ต้องอัพเป็นแม็กก่อน ถึงจะใช้งานได้ไม่ใช่ครับ คุณสามารถอัพได้เลย ร้อยสี่สิบคุณก็อัพได้ นี่ครับ คุณก็แค่เก็บตัวพวกนี้ให้ครบ วิธีการเก็บตัวไม่ใช่คุณ สุ่มอันนั้นเล่นอันนั้นได้แล้ว คุณก็ ปล่อยไว้เฉยๆครับ คุณต้องผสมด้วยนะครับผม ผสมมันไม่หายหรอกครับ มันจะนับเป็นตัวนี้ครับ ตัว P นี่ ถ้าผมแนะนำผู้เล่นใหม่ใช่ไหมครับ สุ่ม สุ่มตั๋ว เจ็ดจุดห้า ปีก่อนนะครับผมเนี่ย นี่ครับ ผมแนะนำให้รีบหายสองตัวนี้ครับ บาไฟกับอันนี้ เป็นตัวที่ อันนี้ตัว damage นะครับผม อันนี้ตัวแท้งนะครับ ส่วนรูบี้ครับผม รูบี้มือใหม่จะมีแพ็คอันนี้มาใหม่ครับ แม็กแพ็คมือใหม่ รวมทั้งหมด หกร้อย หกถึงเจ็ดร้อยรูบี้ครับ แล้วคุณก็ต้องเล่นด่านให้ครบด้วยนะครับ โอเค ส่วนกิลนะครับผม คุณความจริงไม่ได้เป็นหน้านี้นะครับผม คุณต้องไปหากิลเข้าก่อน มันจะมี guild war กับ guild raid guild raid เอาไว้ตีแล้ว นี่ครับ guild raid คุณเข้าร่วม เข้าร่วมเสร็จแล้วคุณก็ตี ตีมีสามไม้นะครับ คุณสามารถตี หนึ่งไม้สามารถตีได้หนึ่งรอบครับผม อ๋อระวังเสียงรถด้วยครับ มีสามรอบนะครับผม คุณถ้าคุณตีเพื่อนหมด คุณก็จะได้ของรางวัล พอนี่ครับมันจะมีเวลาอีกห้าวัน ถ้าจบห้าวันเสร็จ เวล ถ้าเวลพวกนี้อ่ะสูงๆ เราก็จะได้ของรางวัลสูงตามนะครับผม กิลวอลตามชื่อเลยครับ กิว กิวหนึ่งกิวกับกิวสองกิวจะมาปะทะกันนะครับผม มีสองวันวันจันทร์ถึงวันอังคารมีการพบกันนะครับผมสำหรับผู้จัดการโจมตีนะครับ อ๋อผมพูดเร็วก็ขออภัยด้วย เออผมยังไม่เล่าอะไรเลย อ๋อ ห้องทดลอง ห้องทดลองครับผม นี่ครับ คุณสามารถอัพเวลในการผลิตของได้ครับนี่ ผมกำลังผลิตอยู่ กับห้องแปรรูป นี่ครับ ไม่ อันหายากที่สุดคือสีม่วงครับ แต่ผมใช้สีเขียวไปมากไปหน่อย สีขาวคือหาง่ายที่สุดครับ อันนี้คือตรงกลางครับ สีเขียวเขียว สีม่วงหายากที่สุดครับ ขอโทษครับ มีโทรศัพท์ โอเค อ๋อ อ๋อ ผมลืมบอกไป นี่ครับ ไอ้ศูนย์สอนไม่ต้องสนใจครับ นี่ครับ สำหรับใครเป็นสายฟรีอย่างผมนะครับ ผม ผมแนะนำให้มาสุ่มตรงนี้มากดีกว่าครับ จะได้กบดำเอาไปอัพไอ้พวกนี้ครับผมเนี่ย นี่ครับ เอาไปอัพได้ ส่วนนี่ครับ สำหรับใครอยากเป็นสายเติมก็สามารถจัดได้ครับ แพ็คพวกนี้จัดไปเลย นี่ครับ สำหรับใครไม่เชื่อว่าผมเป็นสายฟรีที่คนรู้ว่าสามารถดูข้อมูลการซื้อได้นี่ครับ ฟรีครับผม ไม่ได้เติมสักแพ็คเลยครับ แพ็คมือใหม่ผมก็ไม่เติม แต่ แต่มันไม่แสดงแล้วไงครับ เพราะผมถึงเวล เอส แล้วไง มาสเตอร์ครับ เอ่อ อ๋อ หอคอย นี่ครับ คุณสามารถไต่ขึ้นไปถึงหอคอยที่ห้าสิบ คนส่วนใหญ่เขาจะเวลสูงๆเขาจะปั้น เขาจะไม่ใช่ปั้น เขาจะไต่หอคอยกันนะครับผม นี่ครับ สามหอคอย สามอันสุดท้ายมันจะมีของดีคือกบนะครับผม กบม่วงคือหายากที่สุด กบฟ้า กบดำคือรองลงมา แล้วกบเขียว กบธรรมดาครับผม แปดดาวค่อนข้างหายากครับผม ถึงคุณจะเห็นสามดาวแต่มันเขียนว่าแปดดาวครับ สายฟรี สายฟรีจะตามป้ายม่วงนะครับผม เทพในป้ายม่วงให้ดู ผมน่าจะอธิบายหมดละ อ๋อ กาชา นี่ครับ อ๋อ ผมเหลืออีกสองใบ เดี๋ยวผมไปสุ่มให้ดูครับ ขอตัดกัน ตัด โอเค เอ่อ อ้าว ลืมไป ตัดผิด โอเคครับ กลับมาแล้ว ได้สิบตัวแล้ว นี่ครับ หาได้จากตรงนี้ด้วย นี่ ตรงนี้ครับ สามารถหาตัวเจ็ดห้าปีได้ งั้นเราไปสุ่มกันเลย สิบตัว ไป รู้ไหม ผมไม่ได้อยากได้อะไร เพราะผมมีทุกตัวแล้วไงล่ะ ผมจะสุ่มให้ทุกคนดูว่าครับ ว่าในนี้มีเกลืออะไรบ้าง ไม่ใช่ ของดีอะไรบ้าง ตัวนี้ดีครับ สำหรับการเล่นจุติระดับฮาร์ด แต่ผมยังไม่ถึงอะ ตัวนี้ย่อยทิ้งครับ ย่อยทิ้งคือไอเปลี่ยนเป็นแร่ไอ้พวกนั้นที่ผมบอกครับผม ตัวนี้ย่อยทิ้งก็ได้ครับ หรือใช้ก็ได้ เพราะว่ามันก็ใช้งานดีครับ เก่งในลีกล่างๆครับ เดี๋ยวผมจัดอันดับฮะ ล่างครับ ล่างครับ เรียบร้อยครับ เกลือครับผม อ่า เกลือครับ มีใช้ได้แค่ตัวเดียวครับผม ในตัวนี้ สามารถซัมมอนได้ อืม เรียบร้อย คุณอยากให้ผมเสียตัวใช่ไหมล่ะ ได้ ผมไม่กลัว เพื่อท่านผู้ชม ผมทำได้ นี่ครับ ได้มาอีกหนึ่ง ตัวนี้ก็ดีนะ นี่ผมใช้ไก่กุ๊กกุ๊กอยู่ นี่ครับ ผมก็มีนะ นี่ นี่ จากตัวนี้ก็เป็นตัวนี้ได้ครับ นี่เขาเขียนว่าอัปเกรด ในการอัปเกรดนะครับผม คุณไม่สามารถถึงเวลร้อยแล้วอัปเกรดได้ คุณต้องเอากบมายัดครับ เอ่อ ผมก็ไม่ค่อยมีตัวยัดซะด้วย อืม ไม่มีอะครับ เดี๋ยวผมค่อยอธิบายทีหลังครับ การอัปเกรดตัว โอเคครับ เดี๋ยวผมพาไปตี พี วี พี อีกสักครั้งแล้วกัน ไม่ใช่อีกสักครั้ง สักครั้งแล้วกัน นี่ครับ มีระดับเวลครับ มีเวลธรรมดา เวล เอ็ม คือ master เวล เอส ไม่รู้จำอะไรก็ไม่ได้ <laughs> จำไม่ได้ แล้วก็เวล ยู ครับผม แล้วก็เวลตำนานนะครับผม เวล L L นี่คือสูงสุดนะครับ เวล ยู คือรอง เวล เอส คือกลางๆนะครับผม เวล เอ็ม คือต่ำนะครับ แล้วก็เวลปกติคือโคตรต่ำเลยนะครับ มีเวลสูงกว่าผมนะครับ ถ้ายิ่งเวลสูงคุณก็ยิ่งโหด แล้วก็ได้รูบี้ครับ จากการอัพเวลแต่ละครั้ง นี่ครับ ดูขีปนาวุธเขา เกมนี้เล่นแนวแนวนี้ครับ ส่วนชินจังผมมันจะมาในรอบโคลาโบนะ โคลาโบ โคลาโบมาทุกๆวันเดือนเว้นเดือนนะครับผม เดือนนี้ยังไม่มาเดือนหน้าก็มาครับ สำหรับใครอยาก ได้โคลาโบคุณก็ต้องรอเดือนต่อไป ผมแนะนำให้รีบมาเล่นนะครับผม เขาแจกตั๋วมาเยอะมาก สำหรับใครที่ไม่เคยเล่นก็แนะนำครับผมให้เล่นเกมนี้เถอะ ถึงโปรมันจะเยอะไปหน่อยแต่ ทีมพัฒนาเขาก็ พยายามสุดๆให้ ไอ้พวกนี้ก็หายไปครับ อ่าชนะแล้ว ตัว damage ผมมีสองตัวนะครับ ชินจังกับ เอ่อ ครับผม นี่ขึ้น นี่แหละ ผมเคยขึ้นอันนี้แล้วไง ผมเลยไม่ได้รูบี้ อ่า ผมรู้พูดอะไรเลย อ๋อ พูดเสร็จแล้ว ลืมไป ลืมไป ไม่ใช่พูดเสร็จแล้ว จุดแลกเปลี่ยนใช่ไหม ผมคุณเห็นตัว จี จี ด้านบนไหม นี่ครับ เนี่ยตากิว คุณต้องเล่นกิววอลให้ชนะ ถึงคุณจะชนะ ถึงคุณจะได้ เรียบร้อย ถ้าคนติดตามครบ ห้าร้อย คนผมอาจจะแจกรหัสสักรหัสผมนึงในนี้ก็ได้ครับผม แจกอาจจะแจกอาจจะอ่า อาจจะ ถ้าครบ หนึ่งพัน ซับผมแจกรหัสแน่นอน ผมจะอันนี้แจกรหัส อาจจะเป็นรหัสปั้นประมาณนี้ก็ได้ หรือว่ารหัสที่เป็นรูบี้ สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ ถ้าเป็น สองพันหนึ่งร้อย รูบี้ คุณก็สามารถเอาไปสุ่มได้การันตีหนึ่งตัวเลยครับ การันตีในตู้นี้นะ ไม่ใช่ตู้เมื่อกี้นะ ตู้นี้ นะครับ สมมุติว่าคุณอยากได้ธาตุแสงคือธาตุพิเศษนะครับผม ธาตุไม้คือธาตุ ไม่ใช่มีดินน้ำลมไฟนะ มีน้ำไม้แล้วก็ ไฟนะผม จำง่ายๆ น้ำชนะไฟ ไฟชนะไม้ ไม้ชนะน้ำครับผม แสงมืดเท่ากันครับ ชนะเท่ากัน ตัวแท้งผมมีสามตัวครับผม โอเค ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผม ฝากติดตามให้ผมด้วย ถ้าผมพูดอะไรผิดก็ขออภัยด้วย อย่าลืมกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม แค่นี้อะ บาย